อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะผม
อุ้ย
อุ้ยยากนะเนี่ย
ครับผม
สุภาษิตคำพังเพยนะ
ซึ่ง ให้ทุกคนขุดสุภาษิตในหัวออกมา มีสุภาษิตไหนขุดออกมาให้หมด
ขุดเลยเหรอ
วันนี้เราจะวาดภาพสุภาษิตที่ทุกคนจำได้ในวัยเด็ก คนละหนึ่งภาพ
โอเค
โอ้โห
โอเค
เป็นแบบไหนอะเป็นแบบ
ครับผม เป็นแบบลอกเลียนแบบ
เข้าเรียนแบบนะโอเคได้
สุภาษิต
คุณชอบได้หมดเนี่ย
สุภาษิตอ่ะโอเคไป let's go
สุภาษิตเหรอ ว่าตามสุภาษิตเหรอ
ว่าตามสุภาษิต
เอาละครับและนี่ก็คือสุภาษิตคำพังเพยที่เราคิดแล้วก็จำได้ เอาที่คนทำจำได้นะ เออมีคนช่วยพิมพ์บอกหน่อยมันมีอะไรบ้าง
ต้องเขียนไหมต้องเขียนภาษาไทยกำกับ
อืม
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนจะให้เพื่อนๆเดากันว่ามันคืออะไร
ไหมหรือไม่ต้อง อ๋อเดาใช่ไหม
อ่า
นี่
เฮ้ยมันต้องมีคนทำอันเดียวกันแน่เลยอะ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
มันเป็นยังไงวะ
เหมือน ดูก็รู้
โอเค เราตั้งใจ
ทายแป้งให้คนในคอมเมนต์แป้งนะคะทายอุ้ยมีเยอะมากเลยอะสุภาษิต
มันเป็นไงวะ
ถ้าสุภาษิตครั้งนี้มันทำออกมาแล้วมัน work นะ แมตช์หน้าเราเอาสุภาษิตอีกรอบหนึ่ง
โอเค
โอ้
ดูก็รู้
ทาย ทายกัน
เอาไม่ได้ โอ้
ไอ้ยคุณเงียบอ่ะคุณเงียบกันเกิน
เอ้ย
นี่มันต้องใช้สมาธิขั้น
เรา
ผมกลัว
งง
สูง
พูดอะไรไปแล้วมันจะหลุดออกมานะสิ
อยู่
จริง
กลัวการพูดออกไป
เดี๋ยวเรารู้ว่าเราวาดอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยมีคนไทยถูก มีคนไทยถูก
อืม
ต้องมีการทำภาพด้วยอะทำท่า <laughs> อุบาท
โอ้
มีคนไทยถูก มีคนไทยถูก
คนไทยถูกเยอะเลยนะ
โอ้ยหนูว่าหนูเลือกอันที่ยากเกินไปอ่ะ
เฮ้ย
ยากเกินไปเหมือนกันแต่ว่า
แต่ยังมีวิธีการ
เราย้อนกลับไม่ได้แล้ว
ใช่หนูก็ย้อนกลับไปได้แล้วหนูจะต้องเดินหน้าต่อไป ทำยังไงดีอะ
ผมไม่รู้ดิผมแบบผมเสร็จแล้วอะผมไม่รู้จะว่าอะไรต่อแล้วอะครับคือมันไม่รู้จะเอาคำว่าเหมือนมาจากไหนแล้วอะครับ
นี่คือเหมือนอะไร
เหมือนสุภาษิต
ทำยังไงดี
อ๋อ
ไปดิวะ
เฮ้ยมีคนทายถูกแต่ก็มีคนทายผิดเหมือนกันนะครับ ผมยังไม่เฉลยนะ จะเฉลยตอนที่แบบกับเพื่อนแล้วนะ
ภาษิตอะไรกูเนี่ย
อืมอ่ะเติมแต่งเติมแต่งหน่อยอ่ะเติมแต่งหน่อยนะว่าเสร็จแล้วอ่ะเติมแต่งหน่อย
ไม่หนูแบบว่ามีการทำทรงทำสีแล้วอะตอนเนี้ย
เออเติมแต่งเติมแต่ง
จะเกินไปหรือเปล่าล่ะครับพวกคุณน่ะ
อ่ะเสร็จแล้วนี่เป็นไงนะ
ยังยังยัง
เหมือนเกิน
ก็มีกระเป๋า
พี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอเฮ้ยอะไรมันขนาดนั้นนะครับ
ยัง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 
มันยาก
มันยากขนาดนั้น
โทษทีโทษที
มากเลยนะ
เลยเหรอครับ
ของพี่เป็นค่อนข้างยาก advance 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 หน่อย
advance
อ้าวคุณตั้งใจวาดกันขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ตั้งใจดิ
คนมันต้องมีความตั้งใจดิวะ
สุดๆอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะ
ใจเย็นๆวัยรุ่นนี่
อืม
เฮ้ยทายถูกกันเยอะมากเลยอ่ะ
หนูว่ามันยากอ่ะ
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้ว
อ้าวหมดเวลา
เอาแค่นี้ก็ได้เอาเบาๆแล้วกันเอ้ยขอใส่สีเสื้อนิดนึงแล้วกันนะ
เสียเสียอะไรนะ
สีเสื้อ
เสีย
จะ
สีเสื้อนิดนึงอ๋อใส่สีหน้านิดนึง
ไม่น่ามีใครทายถูก
หนูว่าของ
ใส่
ดูเอง
หนูมันก็พอจะโอเคแล้วล่ะจริง
สีหน้านิดนึง
ดูเองยังทายไม่ถูกเลยเอาตรง
เอาใส่ให้หมดเลยแล้วกันเนาะว่างเกิน
อ่าพอก็แล้ว
อ่ะ เพื่อความชัดเจนโอเคครับผมพอ
ผมเสร็จแล้วครับ
ครับ มาฮะ
ครับผมโหคุณสุดยอดอะ คนที่ทายถูกคือ
โอ้โห
what
ๆอะไรอ่ะ
what นี่มันมีสุภาษิตนี้ด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
โอ้
What มีสุภาษิตนี้ด้วยเหรอทุกคน
โอ้
อุ้ย เวลา
เออเวลาไปไกลละเวลาไปไกลละ มันคืออะไรอะสุภาษิตอะไรอะ
คุณเจออะไรเข้าอะไรเนี่ย
เออหนูไม่เคยได้ยินสุภาษิตนี้มาก่อน อะไรอะทุกคนช่วยพี่มาบอกหน่อยไอ้เมื่อกี้มันคืออะไร
มันคือสุภาษิตอะไรอ่ะมีแต่คนถือโอ้แปลกอ่ะ ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
นี่อันนี้พอมีเวลาว่างที่แบบจะไอ้นี่อยู่นะเนี่ย
เติม detail ให้ได้อยู่
ใช่คือเติม detail ได้เยอะมาก แต่ประเด็นคือวาดไอสิ่งนี้ไม่เป็นอะ
มันคืออะไร
วาดไม่เป็นอ่ะ <laughs>
หนูใส่สีด้วยแล้วกันเพราะหนูไม่รู้จะวาดอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยวาดผิด
กำ
โอ๊ย วาดไม่เป็นอะ วาดไม่เป็นอะ
ไม่เป็นเหมือนกันอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
อ๋อเหรอมันคือ เหรออ๋อ อ๋อมีน้องพิมพ์มา ฉันรู้แล้วว่าสุภาษิตนี้คืออะไรอันนี้อะไร
อะไรอะ
เฮ้ยอันนี้หนูรู้อันนี้หนูรู้อันนี้ง่ายมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่สุภาษิตอะไรทุกคนช่วยคิดหน่อย
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ใครวะไอแดงฟันดาบ
เฮ้ยโอ้ย
เจ๊ลำบากใจมากเลยอะ
โอ้ไม่เข้าใจเลยวะเฮ้ย
มันคืออะไรอันนี้คือสุภาษิตอะไรเนี่ย ว้า
โอ้
ยมันเดินไปไม่ได้ ว้ายว้ายไป
อ้า อะไรอะเนี่ย มันเหลืออะไรเนี่ย
ไม่เข้าใจเลยโว้ย
เขาวาดอะไร
บางระจันฆ่าไททัน ไม่ใช่
เขาวาดอะไรอ่ะ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เฮ้ย
เขาวาดอะไร
โอ้
โอ๊ย อะไรเนี่ยเวลาหมดอีกแล้ว
ย ใช่ไหม
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรวะเนี่ย
อันนี้ยากมากอันนี้คืออะไรไม่รู้
อันนี้อะไรเนี่ย
สุภาษิตอะไรคือเกาพุงแดงอะ
เข้าพุงแดง
อะไรคือสุภาษิตเกาพุงแดง
ไม่เข้าใจว่าทำไมช้างมีนมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะใครว่าช้างมีนมสารภาพมาเดี๋ยวนี้
เกาพุงแดงมั้ง
โอ้
อย่าเพิ่งหมดเวลา
เอ้ยมีหัวนมไม่ได้ค่ะมีหัวนม
โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
เราจะเริ่มดู
หนูก็ไม่เข้าใจ
ไม่คิดว่าจะมาหัวนม
อ่านมาดู
อันนี้คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจเลย
เรามาดูกันนะว่า
โอเคครับ
ผมคำสุภาษิตคือเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
เอ้ยอ๋อคุณทำภาพสวยนะคุณทำภาพ
อ๋อ
เฮ้ยใช้ได้อยู่
สวยนะ
อ๋อเขาลงสี
เอาแต่งได้อยู
อ๋อมีการ
่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ลงสีเกิดขึ้นโอเค
อ๋อ แล้วสีมันหายไปเป็นช้างนม
เออ
กลายเป็นช้างนม
หนูไม่รู้ก็เลยเป็นช้างนมด้วย
ช้างมีนม
ช้างเกือบตามหัวนมเลยนี่เราหัวนม
อะไร
แม่เห็นฉันรับหัวนมไหมเมื่อกี้
ทำไมช้างมีนม
นั่นคืองวงหรืออะไรคะขอโทษที งวงคุณอุบาทว์มากอะค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
โคตรทุเรศเลย
เราดูของจุ๊บแจงดูของจุ๊บแจงนี่อะไรสุภาษิตอะไร
อยากรู้อยากรู้
เข็นครกขึ้นภูเขา
อ๋อเขียนโกขึ้นภูเขาโอเค
อ๋อเห็นโคกเห็นโคกอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ว่าเขา
เออ ได้อยู่ได้อยู่
เอออันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เออ speed drift ไปเลย
นี่ผมว่าเป็นแบบ
ใช่ใช่ฉัน
ดู
แอปแตก
ได้ภาพของไอ้ปางมา
อย่างกับถ้วยทอง
แป้
โคตรใหญ่
งว่าเป็นก้อนอะไรไม่รู้พี่ก็เอาก้อนอะไรอ่ะเอาน่าเป็นขิงคกขึ้นภูเขา
ก้อนหิน
สโนว์แมน
เขียนหิน
เป็นหินขึ้นภูเขา
ขึ้นภูเขามันไม่มีนะสุภาษิตนี้
อันนี้คนต่อไปน่าจะเป็นผักชีโรยหน้าแน่เลยเอาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ตะหลิว
เท้าคืออะไร
หลิวคืออะไรอ่ะ
ตะหลิว ตะหลิวเท้าคือ
เข้าเมื
เข้าเมืองตะหลิว
อะไรอ่ะ
เข้าเมือง
องตะหลิว
ต้องหลิวตาตาม
ตาหลิวให้หลิวตาตาม
แต่ผมวาดหลิว
อ๋
คืออะไร
ตามนะผมเรียกตะหลิวแม่งเลย
อ
ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้ว่ามันคือตะหลิวอ่ะ
หนูคิดว่าเป็นนักรบเมื่อกี้
แต่เป็นดาบ
มันคือนักรบแน่ๆ
น้องบอกว่าบาลาจังสู้กับไททัน
<laughs> งงเลยครับเนี่ย
นักรบ ไททันเหรอ
ของพี่แจงก็คือเป็น เอาตะหลิวสับคนเอามีดสับคน สุภาษิตอะไรคือเอามีดสับคน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้วมันอารมณ์เจาะ
เยี่ยมว่าหลุ่มจ๋อ
แล้วของฟางนี่
เกิน ต่อไปครับของปาครับ
คางคกขึ้นวอครับ
เอ้ยอย่างเขาขึ้นวอลอ่ะ
ฮัลโหลจะคือคางคก
อะไรมันคือวออ่ะวอคืออะไรอ่ะ
ก็คือแบบสลีอ่ะ
เคโร
ที่ยก
อารมณ์
คางคกขึ้นเคโร
เคโร
อะไรอ่ะก้อนอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เวลามันไม่พอเวลา
มัน ผักบดเนาะผักบดเนาะ
เอากลายเป็นคน
มันกลายเป็นคนแล้ว
น้องกลายเป็นคนนะ
อ่ะ
ไม่มันกลายเป็นคนแล้ววิวัฒนาการ
ชี้ด้วย
โอ้ ไม่จริง
กลาง กลางโคกกลายเป็นคน
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงต่อไป
ของแป้งนี่ผักชีโรยหน้า
เอ้ย
โอ้โห
เออไ
ลอยหน้า
หลังๆคือไม่ได้แล้วนะ
ง
เหลือแค่นี้
เหลือแค่พุง อันนี้คืออะไร
เลยครับผม
ไม่ ผมว่าไม่ทันอ่ะ
มันคืออะไร
กูก็ไม่รู้นะ
คนเกาพุง
คนทองกลายเป็นคนทอง
คนเกาพุงอ่ะ
แล้วคนคือกลายเป็นปากกาไปหมดแล้วอะ ปากนกหมดแล้ว
คนเกามุงสุภาษิตนี้
เกลียดนะเกลียดนะ
ผักชีหายไปหมดแล้ว
น่าเกลียดมันกลายเป็นคนเกาพุง
น้ำตาไหล
จากผักชีโรยหน้ากลายเป็นคนเกาพุง
ใช่กลายเป็นคนเกาพุง